สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็
เหมือน
สิมาเฮ็ดอิหยังก่อตะภาพบ่
อ่าสภาพ
ตะพาบน้ำครับพ่ออยู่ตลาด
ไปเบิ่งเอาพี่จับให้พี่น้องมึงดูตอนนี้
โอ้บอกไงเลยครับซับบ่ขาดเลยครับตะพาบหนูบ่เคยกินเทียครั้บ
โอ สภาพพี่น้องนี่ก็
ตะภาพน้ำ
มีไว้พัดฉากับบาเน่าเนี่ย
ไปพออยู่ตลาดเลยเอามานี่ครับนี่ซื้อมาครับนี่ หยาบักคักเลย
เอาพัดฉา
หิวเข่าวคักแล้วครับมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้หิวเข่าวเลย ว่าเจ้าหิวเข่าวเลยอยู่บ้านมื้อเลยมื้อนี้
บาเน่าเห็ด
พวกกันไปเฮ็ดงานก็มีแต่ไปเลยครับพวกนอนก็มีแต่นอนแหม เป็นง่อยแล้วนี่ กำลังสับครับกำลังสับโอ้ย เคยกินเทียได้กินเต่า
ตะภาพ
เต่ากับตะภาพบ่คือกันหรอกครับเก่าก็คือว่าสิบ่คือกันเด้พี่น้อง
บาเน่าเห็ดตะภาพพี่น้องบักงี้ได้มั้นี่
ตะภาพเด้อตะภาพเด้อโอ้ยกุกโอกุกเบี้ยนเด้อกินฮอดเด้อนี่ เคยเห็นหรือว่าได้
โอ้ ซอยตอนงามๆเนี่ยบาเน่าเดี๋ยวจะพัดให้กินดอก
ให้ต้อมแต้มนี่พัดได้นี่โชว์
เออ เดี๋ยวจัดการเอง
โอ้ยแซ่บๆเลยเด้อมื้อนี้เฮาเด้อ บ่เห็ดตอนใหญ่ดอก แต่มื้อเห็ดตอนน้อยๆเอา
เพี่ยพี่น้อง
โอ้บักใหญ่บักเฒ่าล่ะครับว่าเป็นโตใหญ่ครับอยู่พี่น้องเลย
เพี่ยบ่าวเน่ากำลังหั่นอยู่ครับตะภาพครับตะภาพน้ำ
ตะภาพครับตะภาพน้ำครับ
เอา
บ่ได้กินหรอกครับบ่มีผู้ใดได้กินหรอกครับบ้านนอกเฮา
แมน
บ่ได้กินหรอก
ไม่กินง่ายดอก
บ่ได้กินง่ายๆหรอกครับตะภาพนี่
มันเป็นสัตว์นั่นเพิ่นสัตว์เลี้ยงพวก
สัตว์เลี้ยงทะเลว่ามันสัตว์อันนั้นหรอก เสียบเลยต้อมเตรียมมันนี่สไตล์ต้อมเตรียมนี่เฮ็ดครับมันนี่ เสียบเสียบเสียบเขาโอ้ยหิวของแล้วพี่น้องเลยกินกับข้าวเจ้าคนนี้ก็เสียบด้วยครับตรงนี้
เราย้อนไม่แตกแล้ว
ไม่เปียกเลยวะ ต้องเฮ็ดเผ็ดอะไรเด้อกินยาก ว่าเนี่ยมันมักเผ็ดปานไหนเด้คันบ่เผ็ดมันก็บ่เข้าบ่
ผัดฉามันต้องเผ็ดๆแหละมันยังแซ่บ
หอดข้อแบบอันนี้เขาเอิ้นหยังมันนี่เหรอ ขีบมันบ่
เนี่ยกินไหนก็ละ
กินได้ตับใส่น้ำกันเลยเนาะ
ครับรถ ตับเลยครับ
ผัดผัดใส่น้ำกันก่อนเนาะโอ้ว่ามันหน่อยๆเลยครับนี่ก็รุ่นกระทำกุ้งได้พี่น้องเลยกำลังสับเลยครับ ตะภาพครับตะภาพน้ำครับ ไปกินตัวนึงเขียวนึงโดนแล้วล่ะ
นี่บ่ได้เห็ดกินเห็ดกินยาก
เฮ็ดกินยากครับบ่เฮ็ดกับบ่ได้กินครับ
หายาก หากินยาก สวัสดีครับพี่น้อง
บ่ได้กินบ่ได้กินต้องแจมมาแล้วครับ
วันนี้มาพัดสภาพน้ำแล้วให้บ่าวเหย้า
ผัดชาครับผัดชาครับ
คั่วก่อนครับ บ่าวเหย้าคั่วก่อน ติดตามนะพี่น้องติดตามเนอะเดี๋ยว
น้ำลายไหลครับน้ำลายไหลโอ้ย เคยกินเทียครับกินแต่เตา อูเตากับเสียบเด้อพี่น้องเอ้ยตะภาพก็จะคือเตาเตากับเสียบ
นี่ครับบ่าวเหย้า หั่นกับชายอยู่พี่น้อง
กำลังหั่นครับกำลังหั่นหั่นกระชายด้วยครับ
เออหั่น ผัดชา
กระชายนี่มันก็ตึกเอ้ยก็เอิ้นขิงแล้วว่าตะกี้ก็ได้
เออคือกันนะ
เอิ้นกระชาย
ไว้มา มีกระชายกับขิงสิได้เถียงกันแน่นอนว่ามันว่าเหย้าเออ
เถียงกันเนี่ย เถียงกันเด้
เออ
เมื่อนั้นก็เถียงกันว่าดินประสิวใส่สม
<laughs>
ดินประสิวใส่สมมันมีสองอย่าง
อ่า
คนเบิ่งใน YouTube แล้วพี่น้อง
เอาอันนี้ วัตถุดิบพี่น้องติดตามต่อติดตามเดี๋ยวไอ้ ไอ้ใบกะเพราที่ให้บ้าผมจัดการครับ
อันนี้กำลังซอยกระชายครับกระชาย อ้าวครับมื้อนี้ครับ
บ้าตอมผัดเองนะพี่น้อง
คั่วตอมแต้มสไตล์ตอมแต้มครับมื้อนี้ครับพี่น้อง
นี่ครับผัด
ผัดฉ่าผัดฉ่าตะพาบน้ำครับ
เห็ดเนื้อให้มันสุกก่อนนะพี่น้องเนาะ
ตะพาบของจริงเลยนะครับ ตะพาบตะพาบครับ พ่อบ่ล่ะครับน้ำมันหมู
พอครับพอ เราไม่ต้องเน้นน้ำมัน
เหล้าขาวเทใส่พร้อมเลย เหล้าขาวใส่พร้อมเลย
ใจเย็น
ข้าวดิกันข้าวดิเกี่ยข้าวดิ อ้าวคั่วตอมแต้มสไตล์ตอมแต้มครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้หิวข้าวคักอยู่เลยครับมื้อนี้เด้อ หิวข้าวคักเมาเหย้าหิวข้าวคักครับ
ใส่น้ำเปล่ายังไงครับพี่น้อง
ใส่น้ำเปล่าจังน้อยครับเออนั่นนะ อือหือ น่ากินครับน่ากินครับมาเด้อ อยู่ทางบ้านทางจังจังหวัดมาเด้อครับมื้อนี้
บ้าตอมจัดการเองเลย
เออว่าตอมเนี่ย คั่วตอมแต้มสไตล์ตอมแต้มครับมื้อนี้ กุกโอกุกเบนเบิ่งเด้อ
มันของแท้แล้วเดียว
เบิ่งของแท้เด้อมื้อนี้กุกโอกุกเบนมื้อนี้
เอา
พากันอยู่จังได
ปิดไปก่อนไปยังปิดฝาหม้อก่อน อ่าครับ
ครับปิดแล้วครับ
ติดตามพี่น้อง
ปิดตัวไหนล่ะครับ <laughs> โอ้มีปุ่มโอ้นั่นปุ่มนั่น สามมาเนี่ยครับปรุงแล้วครับมื้อนี้
ปรุงรสครับ ใส่ผงชูรสจังหน่อยพี่น้อง
เครื่องปรุงเครื่องเทศแล้วครับมื้อนี้ใส่หลายแซ่บหลายเด้อครับแป้งนัวครับ
อืม
แป้งนัวของไอ้บัวไลแล้วบ่เคยแล้วแล้วว่าว่า
นี่น้ำมันหอยนะพี่น้อง
น้ำมันหอยครับ
ใส่เข้าไปครับ
แป้งนัวของไอ้บัวไลเลยครับแป้งนัวประเทศลาวดอกเขาเจ้าว่า
ผัด ผัดพริกแกง ไอ้ยังก่อน ตะพาบครับ
ตะภาพตะภาพครับมื้อนี้ตะภาพเมนูตะภาพเด้อคั่วตอมแต้มสไตล์ตอมแต้มครับ
ต้องเตรียมจัดการนี้ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น น้ำปลา
น้ำปลาน้ำซอสฟิชซอสบ่นี่
ใส่เข้าไปยังไง
ฟิชซอสครับสิบพรสฟิชซอส
นี่ครับ
ฟิชซอสฟิชซอสครับโอ้น่ากินครับน่ากินมื้อนี้
อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล
มาเด้ อ กุกเบนกุกโอมาเด้อมื้อนี้เด้อ กุกโน กุก ยศกุก <laughs> หยังล่ะ
กุ๊กกุ๊กว่ะกุ๊กกุ๊กว่ะ
กุกกุก กุกหยังก็เพิ่นอยู่ทางใดก่อทางสุรินทร์ชื่อว่าใดก่อ
กุ๊กเรือ
กุกลือบ่ผู้หนึงอีกแหมกุกลือบ่
เอาน้ำตาลใส่หน่อยพี่น้อง
น้ำตาลจะใส่หลายเลยเด้อมันหวาน
ใส่หน่อยหนึ่งครับ ใส่เพราะมันมีรสชาติพี่น้อง
กุกลือกุกใดซะเนี่ยโอ้
โอ้พี่พี่น้อง
น้ำลายสอแล้วครับพี่น้องเอ้ย
นี่ครับให้พี่น้องเบิ้งคักๆมึงดูบ่าวเงา
น้ำลายสอแล้วครับ มันผัดให้มันต้มเนาะน้ำคือหลายแต่เนาะคั่วตอมแต้ม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันกับพกเองครับ พอจะใส่เครื่องเทศเข้าไปเนี่ย
โอ้แต่แซ่บอยู่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะลองชิมเบิ่งน้ำนะพี่น้องนะ ว่ามันโอเคป่ะ
อย่าเอาอย่าเอาเข้มหลายเด้อ <laughs> หอมแล้วครับหอมแล้ว
อ๋อ ตอนมาเข้มกับสิอยู่ ว่าปีบ่เนาะ
หอมแล้วอยู่ใกล้บ้านกันย่อมอยู่ หอมแล้วครับหอมแล้ว
บ้า
โอ้โหย เปียงไหนครับเปียงไหนขั้วตอมแต้ม สไตล์
โอ้ขันว่าขันว่าเสีย
รสชาติเปียงไหนครับ
ขันว่าเสียก็สิพาไปหาหมอโน่นนี่พี่น้อง
ไปหาหมอเลยวิภารามอยู่โรงพยาบาลไหนครับนี่สังกัดไหนครับโรงพยาบาลไหนนี่
ผมมีโรงพยาบาลครับบ่ไปดอกโรงพยาบาลนะบ่มัก
บ่บ่ไป ตะเกาขึ้นไปกรุงเทพพัทยาครับ
เอาพี่น้อง
ตะเกานอนกรุงเทพเอาอันนี้ใส่เครื่องเทศครับเครื่องเทศสพีติโยมาไปเลยเครื่องเทศนะ
วันนี้ อันนี้ใส่พริกแกงนะพี่น้องนะ อืม
โอ้เป็นตะเผ็ดแต่ครับ กินได้วันบ้านย่อกินน้ำไหนบ่ล่ะนี่
อันนี้เป็นพริกแกงครับมันเป็นแดง
บ่ บ้านย่อกินน้ำไหนบ่เผ็ดเผ็ดนี่
มันเพิ่ม มันเพิ่มไอ้
เพิ่มความข้าวบ่
อืมบ่แม่นเพิ่มไอ้ความไอ้
เพิ่มความข้าวเดียวบ่
เพิ่มความ
ความนัวอีกดิ
ความไอ้ เห็นแล้วเห็นมันดูน่ากินนะพี่น้อง
โอ้ดูหน้าสีสันมันเถอะโอ้เขาทาอยู่นี่ครับ โอ้โหย แม่มันเนี่ย ก็เสียบแต่ว่าโอ้ ผัดบ่ฮือออม
นะ ผัดครับผัดอันนี้บ่ได้ใส่น้ำหลายไปไหนเลยพี่น้อง
โอ้แต่เสียบอยู่ บ่ครับน้ำมันออกเองบ่
น้ำดอกเองครับ
โอ้แต่เสียบอยู่ครับบัดนี้ ผัดชาตะภาพ ปลาฝาติแถวบ้านโน้นเขาเอิ้นปลาฝาดิบ้านโน้นบ้านคำป้อม
หมูหมูมีดอกปลาฝาบ้านเฮา
ปลาฝาเอิ้นมัน โอ้ยแต่ตะนุ่มตะหน่อย บ่รู้จักกับพี่น้องเอ้ยปลาฝาอีหยังปลาฝาเนี่ยมันเต่าตัวนี่นะโอ้ยปลาเต่าก็ว่าเต่าแต่พับ
เดี๋ยวใส่พริกแกงเราลองเบาตอมลองชิมมึงมึงพี่น้อง
อ้าวซิมมึงครับโอ้ยซิมคำใหญ่หลายน้ำลายไหลน้ำเด้อเบาเหย้าหิวข้าวนะ
ปลาปลามา
ปลาฝากับเต่าละบุ่มตะภาพละบุ่มปลาฝาก็ได้ เขาเอิ้นปลาเขาเอิ้นปลาฝาเด้ เขาเอิ้นปลา
ลองชิมเนื้อมึงนะพี่น้องนะเนี่ย
โอ้ยขั้วต้อมแต้ม
บ่าวเนี่ยเป็นมือกลองครับเนี่ย
ช็อตเด็ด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 ครับ
อาหารไทยต้องให้บ่าวตอม
พวกน่ะ พวกละพวกละบ้าวบุ่มกำลังแก้เสียใส่ครับ
ลุงสวัสดีครับ
บ้าวบุ่มกำลังแก้เสียใส่พี่น้อง
วันนี้
มาเด้อกุ๊กเบนกุ๊กโอ
วัตถุดิบครับพี่น้อง ก็จะเป็น
โอไอโอ ได
พริกพริกไทยอ่อนครับ
พริกไทยอ่อนครับ
พริกไทยสด พริกไทยสด นะครับนะ แล้วก็จะเป็นกระชาย ใส่ลงไปพี่น้อง
กุ๊กตอมมื้อนี้กุ๊กตอมแต้มสไตล์ตอมแต้มล่ะนี่
กระชายครับกระชายแล้วก็จะเป็น ใบกะเพรา เนี่ย
โอ้น้ำลายไหลแล้วพี่น้องน้ำลายไหลแล้วโอ้ยบางเหย้าแม่
เนี่ยครับ
ทรมานหิวข้าว
มึงหน้าตาพี่น้อง
โอ้โหย
ขันเฮ็ดบ่แซ่บดิ ได้วางเลยเนาะ
เฮ็ดบ่แซ่บก็ไปหาหมอซะแล้ว
เอารอติดตามพี่น้องบัดนี้รอตักกินครับ
รอตักกินครับรอตักกินครับ
เออ เออ
ช็อตเด็ดครับบ้าไปนี่
บ่เนาะ เบิ่งหน้าตาดูอิหยังน่ะ
โอ้ผัดตะภาพครับ
โอ
ตะภาพตะภาพตะภาพครับ
้ ชิมเบิ่งกันดูบ่เนาะให้พี่น้อง้เบิ่งคักๆกันดู
โอ ย เสียบแล้วครับ
ชิมเบิ่งแซ่บบ่แซ่บบ่
อันบักกึดกึดนี่คือปลาหมึกเหรอครับบักกึดกึดนี่
เนี่ย
โอ้ สุดยอด สุดยอดครับพี่น้อง
มือกล้องหิวข้าวพี่น้อง
อืม เยี่ยมจริงๆ
บ่ได้เห็นอ่ะบ่เนาะ
โอ้ยขั้วตอมแต้มลงมือครับสไตล์ตอมแต้มเลย
มาบาบู บาบูมาไงเลยพี่น้องกินเบิดเลยเฮาบ่เนาะเห็นบ่
ข้าวเหนียวก็มีครับ
เดี๋ยวบาบูมา
ตบตัวด้วยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพุ่นอ่ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
นี่ครับ นี่นะพี่น้องผมกินข้าวเจ้าครับ
อืมข้าวเหนียว
กินคนไทยกับบาบูมา
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็มีข้าวเหนียว
เอาบาบูจานเจ้า หันพัดลมมาทางพี่นะ มันเย็นโพด
ไปว่าแล้วว่ากินก้อนรวดเป็นคำนี่
เออ เอามันมัน
โอ้ยินคำนี้เลย
บนเบิดเด้อ
โอ้ยินคำมากินก้อนรวดแต่กินพร้อมกันมันเป็นอย่างมันบ่แซ่บบ่เหรอ
โอ้ บ่
กินพร้อมกันมันบ่แซ่บบ่
นักตรวจบ่เบิด
อืม
อืมเบิดทุกตอนนั้นมีบ่เนาะ
รู้สึกว่า
เอาหยัง
หายังไม่ใส่ก้างใส่ดูกเนาะเลย
บาบูมาไม่บ่เนาะเนี่ย
จานอะไรบ่น่ะ
การใช้เขาเขา
บ่
ไปเอาถุงยางครับ แล้วถุงปลาเทียครับผมนี่ไหม เออนั่นแหละ นั่นแหละ อืม
เอามาหลุดเอามาหรอ น่าเกลียดจังเลยเอามาหลุด
บ่ยังดอกพี่น้องว่า
ไทยสดด้วยเอา
โอ้หยำปืดๆเลยพี่น้องหนัง
พริกไทยเนาะ
เนาะ
พริกไทยสดครับ
ว่าว่าเป็นหนังมันกินไปเลยว่ายังหนังปืดๆคือจังหนังกล้วยเห็นไหม
เออกึดกึด แมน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  พริกไทยสดครับ
โอ้สุดตอนนั้นพี่น้อง
สุดตัวนั้นเลยพริกไทยสดอ่ะ
โอ้ บ่าวเงาไปเอามาใส่บุญ
โอ้ย แต่ว่าเอามาหามาตัวที่หาร่างมันตัวที่
อืม ไม่ต้องมันย้ายเลย
พริกไทยอ่อน เดี๋ยวตะพ่วงหมดแล้ว พระเจ้ากับแซ่บว่าพระเจ้าหุงหน่อยพวกพี่น้อง
เอาบ่
หุงหมอยังไง
เอาบ่
เข้าเรื่องเรื่องกับคน ถ้าเดี๋ยวเกี่ยงเตาเลยพี่น้องเอ้ย
อืม นี่พี่น้อง เบาตอมเห็ดเองนะครับ
พวกตอมแต้มมือใช่ครับ
อาหารไทยๆต้องยกให้ผม อาหารลาวๆต้องบ้านเนา
ตามด้วยข้าวเหนียวครับมันนี่ข้าวเจ้ามาแล้วตามด้วยข้าวเหนียว
อาเจียดบ่
นักเดียว ที่นอนมารับนะมึงนี่ทำว่าให้มันอิ่มๆ
อืม
อัดเถียดด้วยข้าวเหนียวครับ
โอ้
อืม
หนังบามหนังหมูพี่น้องยำปืดๆเลย
มันก่อน
อืม ดับลง
แห้งใส
ดับลงซะ อืม
เดี๋ยวว่าสุดแล้วเนาะ
มา เขายิงเขา
ผู้ใดที่บ่เคยเห็นเสียงนี่คือเป็นงาครับ ผู้ใดว่า
เปิ้ลจุกุมา
บอก มันเคยเห็นหน้าที่คืออีใบปอเลย
โอ้
ข้าวเหนียวสด ข้าวเหนียวคุยก็ได้ครับ
อืม
คุยเลยก็ได้
กินกับบ้านเงาก่อนพี่น้อง
น้ำด้วยกระชาย
บาบุ่มมากินน้ำครับ ว่าว่าสะดวกนะ
กระชิงละกระชายกระชิงละ
อืม
ก็พอแต่แม่พระเอิญเนาะชิงเนาะลูกก็เลยเอิญชิงเนาะคนเนาะ
ยังนี่ยังนี่อาหารว่างหมดเลย
งานว่าง
บาบุ่มยังพอจานมาอยู่นั่น ยังยังพอกินบ่น่ะ
ข้าวเหนียวกับนี้
พอดีบ่ บอกมันจะกินข้าวเหนียวกับบ้านเงาหน่อย ข้าวเจ้าหน่อยพี่น้อง เนี่ยข้าวเจ้าบาบุ่มมากินก่อน โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เอ๊ะห่อนบ่ แซ่บปานนี้เนาะ
ข้าวเหนียว มันกินข้าวเหนียวซอยแน่เนี่ย เป็นกอง หนึ่งไว้หลายๆได้แต่ภาพไม่กินซ้ำหนึ่งไว้หลายๆ
แซ่บปานนี้เนาะ เป็นว่าเนาะ
ข้าวเหนียวกินหมดเร็วคือข้าวเจ้าวันเนาะมันแหลมเร็วนะข้าวเหนียว โอ้แซ่บครับพี่น้อง
แซ่บยังคักเลย มึงหนังพี่น้องหนังยำปืดๆเลย
อ๋อ
โอ้นั่นขันจำนั่นแสดงว่าแซ่บแล้ว
โควิดมากเลยโควิดจำไม่ไหวเลยโควิดจิ๋วมากเลย
ขันจำแสดงว่าแซ่บ
อืม ใบมะกรูดครับใบมะกรูดกินได้ครับ เอากูกินได้เลยหูกินได้แบบกู
โอ้ยังแสบเลยพี่น้อง
หอมหอมแซ่บ
เราต่อมาเคยกินเดียวครับ ตะพาบน้ำอ่ะ
สดเด็ดแล้วครับตะพาบน้ำ
รสเด็ด
ว่าเขาเจ้าไปมาจังไหนเนาะ ถามเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าไปมาจังไหนวะ เขาเจ้าผู้ได้ขายเหรอเนี่ยตลาดมันอยู่ซื้ออยู่ไสได้
มันคงเดี๋ยวมาไตมาหรอกป้าเนาะเราจะไปซื้อมาน่ะ
บัวมันนั่นเขาเจ้าไปซื้ออยู่ตลาดจังไหนเขาเจ้าไปเอาจังไหนสันนี่
อืม เป็นจังหญิงหูสิ
อืม บ่ได้กินเนี่ยมีปัญญาได้กินดอกบ้านนอกเขา
นะ
แม่นบ่
นะ
บ่ได้กินหรอกครับพี่น้องบ้านนอกเขาบ่ได้มีปัญญาได้กินดอก อย่าสว่าเว้าเกินหรอกครับมัน
อีดีเหรอ
มันต้องไปสรรหาอยู่ไสอ่ะ
อืม
เอามาบ่ล่ะแถวโลตัสเขาเอามาบ่ล่ะบ่
บ่มี
ไม่มีหรอก
มันจะหนึ่งวันเหรอ
อืมโลตัส
อืมบาบุ่ม
เอาผมกำลังอัดอยู่อัดเกียดอยู่
มาเย้าหิวของมากเหรอ
กินได้ครับใบมะกรูด อืม
อืม
เออกินก็ตะกรวด ใบมะกรูดเจ้านี่หอม
โอ้เจ็บอ่ะ
ใบมะกรูดเจ้านี่หอมครับ
ไปบ่เนี่ย
อืม
ยังอยู่อ่ะ
คิดว่ามันสิแซ่บอยู่
เอา
คิดว่าหิวของว่าสิแซ่บหลายแซ่บอีหลี
บ่ผิดหวัง
อืม
บ่ผิดหวังวะ
บ่บ่ บ่ผิดหวังเลย ก็ตอมแต้มมันบ่ผิดหวังเลย อืม
บาบุมันจิ้มเล่น
อืมบ่
มันจิ้มว่าอู้ที่เป็นบ้า
เอาบุ้มบ่กล้ากิน ย่านปากเบี้ยวพี่น้อง ย่านปากเบี้ยวว่าบุ้มย่านปากเบี้ยวนะ โอ้ข้าวเจ้าแซ่บอยู่ครับหุงหน่อยโพดหัวใหญ่ซื่อๆเขาบ่มี
ยันมาเบิดนะ
เขาเจ้าแพงเขาไหมคั่วตอมแต้มคั่วบุ้มมื้อนี้แพงข้าวเจ้า
ยันยันกินมาเบิดมันเป็นแพงหรอก
ขันบ่าวเย้ามาหาน่ะยันยันแพงเขานะพี่น้องยันบ่าวเย้ากินยันบ่าวเย้ากินบ่หมดนะพี่น้องเอ้ย
บ่อึดเขา อืม
แพงเขานะ
อืม เอาคนเดียวไม่ใช่คำรู้ป่ะเนาะ
ว้าว
คำเดียวว่า
กินหลายเลยเอาไปอุ่นกินนี่เรื่องมึงจอดกินหมดนะ
เนี่ยพี่น้องอาเตียด
อัดเปียก
เดี๋ยวคำก่อน
โอ้มึงสอดในหุงกับเจ้ากินนั่นเนี่ย
โอ้ย เนี่ยเอานี่แหละ พัตตาภาพเราไปกินอีก
หาแนวใส่เด้อมื้อนั้นไปแจกอยู่นานวัดน้องเกดน้อยได้ดึกถิ่มแม่ต้มปลานิ่นแม่ โอ้เหลือใจจะว่าว่ะ
กลางแท่ง
มันบ่กล้าแท่งเนาะมันตกหลุม มันกระแทกเนาะ
อืม
ขออีกนั่นเลยเด้อ
อืม ไป
ขออีกสักที่สองสักที่เลยเด้อ
ไปแล้วเดี๋ยว ไปรอให้พี่น้องมึงเด้อ
มันเสียบเฮ็ดจังได
อืม
เสียบเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย ต้องตักอีกตัว ขออันนั้นน้ำนี่เด้อนี่ขอพริกไทยอ่อนน้ำนี่เด้อนี่
อืม
โอ้ยบ่าวบุ้มนี่กินบ่น้องนี่เนาะ
เย็น
บ่าวเหย้าที่ห่อเมียบ้านอีกอยู่
เอาพี่น้องมึงนะ นี่
โอ้จานหนึ่งจานสองเริ่มมาแล้วครับ
อ่า
จานสองผ่านไปแล้วครับ
ไม่ บอกยากว่า บ่ผิดหวัง
เยี่ยมเกือกเกือกเลยครับดู มันคล้ายๆเนี่ยยังครับพี่น้องมันบรรยายบ่ได้ครับ มัน
ใครใครเนี่ยหมูปลาของแก่แล้วยำพืชๆอ่ะ
มันคล้ายๆเนื้อหมูปลาเหรอครับบรรยายบ่ถึง
มันมีข้าวไหมเนาะ
อืม
ข้าวเดือดเบิด
มันบรรยายบ่ถือครับมันคล้ายๆเนื้อหมูปลาอยู่ อืม
อันนี้ไหมตอนนี้เป็นใบย่ออยู่ไหม
หืม
ปีกมันนี่ไหมนี่ไหม
โอ้เนี่ยยำกึดๆตัวครับ
อืม ที่จังจีนง่วนไหมพี่น้อง
อืม
โอ้พ่อพี่น้อง ใบย่อจริงครับ
พริกไทยอ่อนครับพริกไทยอ่อน แย่ความดันความหยังสิได้อยู่วะเนี่ยหมูนี่
ไปเบิด
อืมอืมหูดเลยครับ ตามด้วยข้าวเหนียว
โอ้ นี่พี่น้อง โอ้แน่นจริงๆนะ
แน่นตัวครับข้าวเหนียว สารคามมันแน่นตัว ข้าวเหนียวสารคามแน่นกว่าข้าวเหนียวบ้านอื่นครับ เดี๋ยวเราเห็นกับว่าแน่นเท่าข้าวเหนียวสารคาม
โอ้จับพี่น้องสุดยอดกดไลค์เลยครับกดไลค์ให้สามไลค์
ข้าวเหนียวร้อยเอ็ด ยโสกับว่าแซ่บคือข้าวเหนียวสารคามหรอก
สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ แต่ว่ามีกำลังใจให้ช่องสบายสบายแต่ตามแบบนะ
ครับ
พี่น้อง มารับชมเนี่ย
ครับ
พัฒนาภาพพี่น้อง น้ำลายแตกตัวๆเลยผม
แซ่บครับครับพี่น้อง
ที่ฝากไปสักทีก็นะพี่น้องนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ รอไปยังรอกินผม